ค่ะสวัสดีค่ะเรามาต่อจากคลิปที่ถักตัวดอกดาวเรืองนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาถักใบกันนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใช้ไหมสีเขียวนะคะจะเป็นสีเขียวเข้มหรือสีเขียวอ่อนแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ขึ้นโซ่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ และลักษณะนี้ ให้เราใช้ลวดนะคะอันนี้ปุ๊กใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดสอง ถ้าปุ๊กจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดสอง ให้ทบลวดแบบนี้นะคะ ให้ตัดลวด แล้วก็ทบครึ่งครึ่งอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ให้ทำแบบนี้ไว้นะคะ ทำเป็นห่วงอย่างนี้ไว้ แล้วให้เรา ถักทับลวดไปเลยนะคะ ถัก X นะคะไปสองหลัก หนึ่ง สอง หลักนี้นะคะหลักที่สามก็ถัก X แล้วก็ขึ้นโซ่แปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ให้เราถัก C นะคะในหลัก ในหลักที่เจ็ดนะคะ ถัก C หลักต่อมาถัก T แล้วก็ถัก F นะคะไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก T นะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วให้เราถัก C นะคะระหว่างไหมเส้นนี้นะคะ แล้วก็ไหมเส้นนี้ ให้เราถัก C นะคะ ได้แล้วหนึ่ง หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ ไปสองหลัก หนึ่ง สอง หลักที่สามจะเริ่มทำกลีบนะคะ ถัก X เหมือนกัน แล้วก็โซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถักเหมือนกันทุกกลีบนะคะ ถัก C ถัก T แล้วก็ถัก ถัก F นะคะ ไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก T สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก C เหมือนเดิมนะคะ ไหมเส้นนี้ กับไหมเส้นที่เราถัก X นะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง หลักที่สาม เราจะเริ่มถักกลีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถัก C แล้วก็ถัก T แล้วก็ถัก F นะคะ ไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก T สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก C เหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิมหลักต่อมาถัก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง สาม โซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถัก C ถัก T สาม F หนึ่ง สอง สาม ถัก T หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก C ถัก X นะคะในหลักต่อมา หนึ่ง สอง สาม หลักที่สามนะคะ ถักโซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ถัก C ถัก T ถัก F นะคะไปสามหลัก หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม แล้วก็ถัก T นะคะไปสองหลัก หนึ่ง สอง ถัก C จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เราดึงลวดนะคะ ดึงให้ตรงนี้นะคะมาอยู่ตรง ตรงหลักสุดท้ายนะคะ ดึงให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เราถัก ถัก X นะคะในหลักต่อมา แล้วก็ถัก X นะคะ อันนี้จะเป็นหลัก ตรงจุดปลายงานนะคะให้เราถัก ลอดเข็มลงมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ ลอดลงไปตรงห่วงตรงนี้นะคะห่วงลวดที่ ที่เราทำไว้นะคะ สอดลงไปนะคะ แล้วก็ให้เราถัก X นะคะ ดึงไหมขึ้นมาทับลวดนะคะ ลวดจะอยู่ด้านล่างนะคะ ให้เราถักเป็น X นะคะ เดี๋ยวปุ๊กทำให้ดูอีกทีหนึ่ง จะวางไหมไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ สอดเข็มเข้าไป แล้วให้ทะลุลวดเลยก็ได้นะคะทะลุอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาถัก X ถักโซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหมือนเดิมนะคะถัก C ถัก T แล้วก็ถัก F นะคะไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก T สองหลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วให้เราถัก C นะคะถักใหม่สองเส้นแบบนี้นะคะเหมือนเดิมแต่ว่าให้เรา สอดหัวเข็มนะคะ ทิ่มหัวเข็มลงไปตรงห่วงเนี่ยห่วงลวดนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็คล้องไหมขึ้นมาถัก C นะคะ แล้วก็ให้เราดึงดึงลวดให้ตึงเลยนะคะ จะได้ไม่เห็นลวดตรงนี้นะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะเราจะถัก C นะคะ เดี๋ยวปุ๊กทำให้ดูนะคะ ถัก C แต่เราจะไม่ถัก C ตรงนี้นะคะเราจะถัก C ตรงนี้ เราจะถักตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ พอเราจะเริ่มทำกีบเราค่อยถัก X นะคะ โซ่แปดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด แล้วก็ถัก C ถัก T เหมือนเดิมนะคะถัก F ไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก T สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก C นะคะ เหมือนเดิม ไหมสองเส้นนะคะ ถัก C แล้วเราก็จะเริ่มถัก C ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้ให้เราถัก C ตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็เริ่มถักกลีบต่อมานะคะโดยการถัก X โซ่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดนะคะ แล้วก็ถัก C ถัก T แล้วก็ถัก F ไปสามหลัก หนึ่ง สอง สามนะคะ ถัก T สองหลัก หนึ่ง สอง เหมือนเดิมถัก C แล้วเราก็จะเริ่มถัก C นะคะ ถักตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง หลักนี้เราจะเริ่มถักใบนะคะแล้วก็ ถัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ที่เราถัก C ตรงนี้นะคะเพราะว่าขนาดตรงกะกลางเนี่ยจะได้เล็กนะคะถ้าถัก C ตรงขอบมันจะใหญ่ไปนะคะ ถัก C นะคะแล้วก็ T ถัก F สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักสองถักทีไปสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง ถัก C แล้วก็ถัก C ในหลักต่อมา หนึ่งนะคะแล้วก็ถักอีก ถักหลักต่อมาก็ถัก C ก็คือถัก C สองหลักนะคะแล้วค่อยมาถักใบนะคะ C สองหลักแล้วก็มาถักใบนะคะ หลักต่อมาถัก X นะคะ ถักโซ่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะคะถักเหมือนเดิม C T หนึ่ง F สอง F สาม แล้วก็ถัก T นะคะสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก C ถัก C ในหลักต่อมา ถัก C อีกหนึ่งครั้งนะคะในหลักต่อมา ถัก X โซ่แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ถัก C ถัก T ถัก F สามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก T นะคะสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก C ถัก C ไปสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็ ดึงไหม เสร็จแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้เห็นลวดนะคะเราก็ดึงให้ตึง ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะคะเราก็ใช้เทียนลน จัดให้เขาสวยนะคะ ตอนที่เราใช้เทียนลนนะคะให้เราใช้มือรีดอย่างนี้นะคะเขาจะอยู่ทรง เขาจะอยู่ทรงแบบนี้นะคะ ลูกใช้เทียน เวลาเราใช้เทียนลนเราก็ใช้มือนะคะ รูปแบบนี้เขาจะอยู่ทรงของเขา ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาใช้เทียนลนเราก็ใช้มือนะคะรีดจัดทรงเขาก็จะอยู่ทรงเขาอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องขออภัยด้วย ลักษณะนี้นะคะ ค่ะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ